ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน สวัสดีค่ะป๋าสวัสด
สวัสดีครับนะไหว้เป็นไหว้เป็นสสเลย
ี เอฟซีทุกคน ต้องผายขนาดนั้นด้วยเหรอ
มันสะบัดติดไหลเสื้อติดไหล
<laughs> วันนี้เราอยู่กันในจังหวัดอุดรเป็นไงเราวาร์ปเหมือนวาร์ปมาได้
อุดร โอ้โห ครับเลยวันนี้วันนี้เนี่ยรู้ป่ะวันนี้ทำงานสามจังหวัด
ค่ะ
อุดรขอนแก่นมหาสารคาม
อืม นี่คือทีมงานอาจารย์มานะคะ
ครับ นะวันเดียวโผล่สามจังหวัด
อ่า เป็นไงล่ะ
สุดยอด
เรากับโกหกแต่เรามีวิชาใช่ไหม
โอ้โห เออย่นระยะทาง
อ่า
อ่ามาดูนะบ้านนี้ก็เป็นบ้านลูกศิษย์นะตั้งใจเรียนนะตาเห็นเขาไปเรียนบ่อยแล้วก็ใส่ใจแล้วถือว่าเป็นคนที่มีความเข้าใจมากระดับหนึ่งเลย
นี่แหละคือสำคัญ
เออ
อืม เราเข้าใจถูกด้วยไง
ถูกถูกถูกแล้วก็แก้ไขปัญหาหรือว่าจัดการค่อนข้างดี
อืม
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีบ้านลักษณะนี้นะมันเป็นบ้านแนวใหม่แต่ตัวเนี่ยเหมือนเหมือนฝั่งนู้นอ่ะ
ทำไมคะ ไหนไหนอ่ะ
เขาเรียกว่าบ้านแฝด
อันนั้นบ้านเดียว
มันไม่ใช่บ้านเดี่ยวมันเป็นบ้านแฝดเพราะว่ามันมีผนังติดกัน
เอ้ยเออจริงด้วยจริงด้วย จริงด้วย
เห็นไหม
จริงด้วย
เออ
คือบ้านหลังนี้
เออ
มีผนังข้างๆ
ติดกับบ้านหลังนี้
เอ้า แล้วเขาแยกกัน อ๋อ แยกกันด้วยขั้น ไอ้รั้วนิดเดียว
นิดเดียวอะรั้วใช่นิดเดียว
แต่ว่าไอ้ผนัง ผนังหนึ่งอะ
เออมันติดกัน
ตรงนั้นมันคือห้องน้ำป่ะ
อืมเป็นบริเวณซักล้างแล้วแต่คุณจะเอาไปดีไซน์ทำอะไร
อ่าอ่าเอามาติดกัน แล้วก็แยก
เออ
แยกไม่ให้เดินถึงตรงนั้น
พี่ไม่เข้าใจว่ามันมีมันมันเลี่ยงปัญหาเกี่ยวกับทางกฎหมายหรือว่าอะไรนะแต่ว่าแปลกใจเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หมู่บ้านใหม่ๆเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบนี้มากขึ้นคือมันจะไม่ได้เชื่อมกันนะถ้าถ้ามันเป็นบ้านเป็นบ้านแฝดใช่ไหมมันจะติดกัน
อืม
ผนังมันเชื่อมกันใช่ไหมเอออันนี้ไม่ไม่ไม่ดี
ใช่ใช่ เออ
แต่ว่าอันนี้มันไม่ให้ผนังติดกันแต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่เชื่อมกัน
อืม เขาอยากจะใช้พื้นที่ให้มันเต็มพื้นที่ แต่ว่าคงหลีกเลี่ยงเรื่องผนังทั้งหมดติดกัน
อืมอันนั้นอาจจะเป็นไปได้
ก็เลยใช้ไอ้ส่วนด้านล่างอะ
มันแต่ว่าเราเราเราดูแบบนี้มันก็คล้ายๆบ้านเดี่ยว
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าทีนี้เขาก็นี่บ้านบ้านลูกศิษย์เขาเขาก็
เส้นทางถนนก่อน
เอาถนนนี้เป็นเส้นตรงยาวเลย
จาก นั่นแหละจากหน้าหมู่บ้านมาเป็นเส้นตรงแน่นอนอยู่แล้ว
จากหน้าหมู่บ้าน แต่ว่ามันตัน
แล้วก็เป็นซอยตัน ซึ่งถนนแบบนี้เราต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ดีนัก
เออ พลังวิ่งแบบ ไม่ดีใช่
อ่ะดูลักษณะการวิ่งของพลัง
วิ่งวิ่งไปพูดไปอย่างนี้เลยเออแต่ว่าทีนี้อันเนี้ยมันอยู่ขาออก
ไปเลยไม่มีแวะบ้านไหนเลย อืม
เพราะว่าพลังอ่ะมันวิ่งจากขวามือ
ค่ะ
ไปซ้ายมือ
อือฮึ
ใช่ไหมถ้าอันนั้นวิ่งเนี่ยถนนนั้นวิ่งเข้าวิ่งเข้าไปแล้วก็ถ้ามันตันมันก็ต้องย้อนกลับมา
อืม อืม ค่ะ อืม
เหมือนอาจารย์บอกว่ามันก็จะไปแลกพลังเอาพลังมงคลไปแลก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 แล้วก็กลับออกมาความเป็นมงคลก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงเหลือแต่ความเป็นอัปมงคล
อืม จ้ะ
อันนี้คือข้อเสียของบ้านที่มันเป็นซอยตันแล้วก็ต้องย้อนกลับออกมา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งอยู่ปลายสุดหลังสุดท้าย
ขาออกนะ ออกจากหมู่บ้านนี้ไป
เออ เอาว่า
ไม่เหลือสักบาทแล้วนะ
คือ ไม่ใช่ไม่เหลือแบบเจอแบบ
ติดลบ
เออคือแบบ ไม่ใช่ติดลบอ่ะคือเอาความอัปมงคลของทุกคนมาแล้วก็มาโปะไว้บ้านเดียว
อ๋อ คือนั่นไงนอกจากจะตังร้อยในร้อยบาทกับเขาเนี่ยถ้าเขามีอยู่ร้อยหนึ่งเนี่ยไม่ได้สักบาทแล้วเนี่ย
อืม ไม่ได้ยังติดลบอีกยังเออยังยังอันนี้คนอื่นมาด้วยเออ
เอาหนี้คนอื่นมาด้วย อ่ะ
อย่างนี้ก็ไม่ค่อยดี
จ้ะ
ทีนี้ถ้าอันนี้คือในหลักการการเคลื่อนที่ของพลังแต่ว่าบ้านนี้มันก็ยังมีความโชค
อืม เหมือนจะโชคดีนะ
เหมือนจะโชคดีในโชคดีก็มีโชคไม่ดีเหมือนกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมีอันเดียวด้วยอ่ะจากหน้า
ใช่ไหม
ตรงนั้นมาพอดีใช่ใช่อ่ะเหมือนจะโชคดีแต่ไม่โชคดียังไง
เออ เพราะเราเห็นนี้สมมุติถ้าพลังวิ่งมาพอมันเห็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะต้องเบรก
ค่ะ มันก็ชะลอ อืม
พอมันเบรกมันจะค้างแต่ว่ามันใกล้เกินไปมันใกล้หน้าบ้านเราเกินไปมันก็จะถอยเลยไปเลยมานี่เลยเลยมานี่
อืม บ้านนู้นน่ะถึงจะได้
เออก็ประมาณนึง
ใช่ไหม
เออทีนี้พอถ้ามันเป็นขาขาขามาบ้านเราใช่ไหมขาออกมาบ้านเรา
อืม อืมอืมอืมมันก็จะชะลอด้านโน้นอีก
มันก็เบรกก่อน มันก็เบรกก่อนถึงบ้านเรา
อืม
พอพอคนเขาเลยนี้ปุ๊บเหยียบเลยไปเลย ก็ดึงเอาที่ค้างอยู่หน้าบ้านเราไปด้วย
อืม อ่า
ถ้าจะให้
คือที่ที่ดีที่สุดนะ
อืม
คงเป็นไปไม่ได้อะที่จะไปบอกหมู่บ้านเขาให้ย้ายจากตรงเนี้ยไปอยู่แค่อีกล็อกหนึ่งเป็นไปไม่ได้เนาะ
อืม
ก็ให้รู้ไว้เป็นเรื่องของต้นทุนแล้วกัน
เออย้ายย้ายได้ย้ายถ้าย้ายย้ายมาอยู่นี่
อ่ะ เอาตรงไหนถ้าอยากให้ย้าย
ย้ายมาอยู่นี่
เอาย้ายตรงนั้นดีกว่าใช่ไหม
คือเพราะว่าของเราเอาขาออกไงระวังรถมาเดี๋ยวรถเอาไปกิน
อ๋อเราเรานับจากที่ว่าเราบ้านเราอยู่ขาออก
เออ
เออเพราะฉะนั้นต้องอยู่ด้านโน้น
มาจากขวา เออ
เอ้าอะไรรถคันนั้น
ไม่อะไรเนี่ยเฮ้ยมึงบินมาหรือไงไวมากเราออกมาก่อนอาจารย์ชั่วโมงครึ่งนะ
เอา อืม
ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งมาถึงอาจารย์ก็มาถึง <laughs> รักมึงบินมาไงเนี่ยไม่มีมีข้างใน
<laughs> อ่ะ
อ่ะทีนี้บ้านนี้ทำรั้วอ่ะประตูรั้วเนี่ยทึบน่ารัก
มาไม่หลงในหมู่บ้านนี้มีอยู่หลังเดียว
มาไม่หรอ เออนะ
เออ
เออเด่นใช่ไหม
ขณะที่เขาโปร่งกันหมดแล้วก็ไม่มีความเด่นอะไรเลยแต่บ้านนี้ปิดไว้เรียบร้อย
เออ เอออันนี้เด่น เนี่ยทีนี้เนี่ย มันเราก็ใช้วิธีการนี้คือเรากระชากพลังหมายเรียกว่ากระชากพลังดึงพลังจากขาเข้าอ่ะ
อืม
ให้มันข้ามมาบ้านเรา
ค่ะ
เออโดยการที่ทำประตูหน้าบ้านเราให้มันเด่นเด่น
มันล่อเลยนะเนี่ยแดงทองสีแดงนี่โอเคนะ
เออเนี่ย โอเคแดงนี้โอเค
อืม
มันก็ดูคลาสสิกหน่อยไงแต่ทองมันจะต้องจัดกันนี้นิดนึง
ใช่ใช่ อืมแต่ก็เห็นแหละเพราะมันมีความแตกต่างจากบ้านอื่นอ่ะป๋า
ถูกไงเพราะเราขับรถมาเรารู้เลยว่าบ้านไหนเป็นบ้านลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยนี่คือตัวอย่างที่ดีเป็นการกระชากเอาพลังจากฝั่งนู้นให้ข้ามมาฝั่งนี้
ใช่อ่าฮะ ค่ะ อืม
เออนะอ่ะทีนี้พอเข้าบ้านเขาก็ทำโซลาร์เซลล์ไว้เต็มเลยนะเนี่ยก็คือมันก็คงสว่างน่าดูเหมือนกัน
โอ้ นี่น่ารักนะเพื่อนบ้านเขาก็ไม่ว่าเพราะว่าถือเท่ากับว่าวางอยู่บน
เออมันไม่ได้เกะกะสายตาเขาไงเออในข้างนู้นก็มี
บนรั้วอ่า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  พอตกกลางคืนปุ๊บบ้านนี้ก็สว่างโล่เลย
นะ มันก็จะสว่างใช่ใช่
โอ้ดีดีอันนี้
ดี
น่ารัก
นะแล้วอันนี้เขาก็ต่อเติมเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าบ้านเพื่อนบ้าน
ทำให้มีลานหมิงถางอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หน่อย อ่าทำให้มีหมิงหาง
อืม
เพิ่มขึ้น
ค่ะ
เนี่ยไอ้ step แบบเนี้ยเข้าใจอะความเข้าใจเขาถูกนะแทนที่ว่าสมมติถ้ามันเลื่อนมาอยู่แค่นี้
มันพอดีเท้าที่ลงมา
<coughs> ใช่ไหม เออมันก็จะแบบนิดเดียวใช่ไหมแล้วก็ตกเลยแต่อันนี้เขายืดมาอย่างน้อยนะมันก็ยังทำให้
อืม ค่ะ ยื่นมา
โอ้หกสิบ
สองเมตรเกือบสองเมตรใช่ใช่
สองเมตรอ่ะ อืม นะ
ค่ะ
สองเมตรก็คือประมาณประตูล้มลงมาได้ละมันก็มันก็ยังมีลานให้พลังมันทรงตัวอยู่
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะ อืม
เออนี่คือความเข้าใจเนี่ยแล้วการปลูกต้นไม้เนี่ยชิดริมริม
อืม
บังเสาไปอยู่ด้านข้างไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเอามากระจุกอยู่ข้างประตู
อืม ค่ะ เขายังใช้เคล็ดพรมนะเชิญพลังอย่างนี้อยู่ใครที่ตั้งไว้อย่างนี้ก็สามารถยังตั้งได้อยู่เหมือนเดิมแหละอืมอืม
อ่า เหลืออยู่ <coughs> ได้อยู่ได้อยู่ เห็นไหมมีส้มอ่างเปา
อืม
มีเอ่อสิงโต
ค่ะ
มี
สิงโตนี่คือเคล็ดอะไรอ่ะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเผื่อใครที่
อันนี้ อันนี้กัน
กำลังมาดูอยู่
ป้องกันทรัพย์ป้องกันทรัพย์
อ่า
ป้องกันทรัพย์แล้วก็ทวงหนี้ ใครโดนเพื่อนยืมตังค์บ่อยๆเนี่ยป้องกันได้
อืม เนี่ยหนูนี่แหละ เออ
ตังยัง
ตั้งแล้วโอ้ยของของหนูมีสิงโตตัวจริงเลย
เออ เอ้ยมันมีตัวเดียวดิมันต้องมีสองตัว
เออ ต้องมีสองตัว
เออเนี่ยต้องมีคู่หนึ่ง
เนี่ยต้องตั้งคู่ไว้ด้านหน้าประตูแบบนี้
ใช่ใช่
อ่า
นะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องตั้งสูงนะเอาแค่นี้
แบบนี้แหละแบบนี้แหละ
อ่านี่และอีกอันหนึ่งที่เข้าใจถูกคือสติกเกอร์ฝ้าเห็นไหม
อือฮึ
มันเป็นประตูกระจกเขาติดสติกเกอร์ฝ้าด้านนอก
อืม
เพื่อไม่ให้เห็นเงา ก็เท่าหัว
เท่ากับความสูงของเจ้าบ้านพอดีเลย
เออนะแล้วก็ขังคาวคาบเหรียญบินเข้า
อืม
อ่ามียัน
เขาก็ทำเคสเต็มที่
ยันกระจกน้ำภูเขา แล้วก็น้ำพระหวนถือ
ไม้บรรทัดหวนกงสืออย่างที่บอกนะป๋า
ห้า <coughs>
จะใช้เคล็ดหรืออะไรก็ต้องทำเรื่องต่างๆตั้งแต่ด้านหน้าประตูเชิญพลังเนี่ยให้มันถูกต้องก่อนเคล็ดเนี่ยถึงจะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล
ถูก ถึงมาเออ เออไม่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเคสวันก่อนๆที่เราพาไปดูไง
อืมตั้งเคล็ดอย่างเดียวเลย
คือ ทำเคสก่อนแหละแต่ว่าไอ้เส้นทางพลังไม่ทำ
มันยังมาไม่ถึง
ลานลานหน้าจะเป็นลายหินแตก
อ่า อ่าอ่า
กระเบื้องหน้าบ้านยังเป็นอัปมงคลอยู่เพราะฉะนั้นเวลาพลังมันผ่านเข้าไปมันก็เสียหมดแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วอันนี้มีอันหนึ่งคือเขามีห้องเก็บของ
ค่ะ เออเฮะ
เนี่ยห้องเก็บของนะเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่เขาจะให้มันเป็นใต้บันได
อืมอืมอืม
แต่ว่าเขาก็เลยทำเป็นห้องเก็บของมาให้ทีนี้
แต่ตาโตก็เนียนดีนะ
มันก็จะกลายเป็นว่าถ้าเขา
มีประตู
ถ้าเราไม่ทำเคสเหมือนอาจารย์
ค่ะ อ่า
ก็กลายเป็นว่ามันมีประตูสองบาน
ใช่
เอออย่างนี้ก็ไม่ดีละ
อ่า
อ่าทีนี้ก็ต้องทำนี่ถูกต้องก็คืออย่างเงี้ย
เขาเลยใส่กุญแจไว้
เออพออย่างนี้ปุ๊บ เราเห็นปุ๊บรู้เลย
เราก็ไม่เข้า
มันใช้ไม่ได้
อืม
นะเราก็ไปรอทางนู้น
เออแต่สีนี่คือเขาทำให้อย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
ทาเองเห็นไหมกลืนอ่ะมันก็เลยทำให้เรามีมันไม่เด่น นี่เขาบอกให้สายตามมาทางนี้แทน
เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้
เยี่ยมเลยอ่ะเป็นความภูมิใจของทีมงาน
เออนะทีนี้ อีกงานเออทีนี้อีกอันหนึ่งที่มันจะเพิ่มเติมได้คือเวลามันเป็นถนนยาวใช่ไหมพลังมันวิ่งไม่หยุดเราก็ต้องดึงดึงพลัง
สีเหมือนเว้า
เออเราก็ใช้ฉีหมุนเบ้าติดเหนือยันกระจกน้ำภูเขาก็ได้
เหนือข้างบน อืม
เพื่อมันจะได้ดึงพลังเข้ามา
อืม อยากเข้าบ้านแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ทำได้ก็คือไฟเงินทองแต่ว่าอันนี้เขาเขาเขาใช้ยิงสปอตไลท์มา
อ่า อ๋อเอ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 อ
นี่ เออเป็นเงินทองนะแต่มันจะเห็นช่วงกลางคืน
นี่ เขาทำถูกนะอันเนี้ยทางด้านขวา
ถูก อ่า
คือเงินทางด้านซ้ายคือทอง
อ่า อ่าทีนี้ต้องต้องต้องดูต้องดูอย่างนี้อันนี้ต้องดูแสงตอนกลางคืนว่าเวลามันตกลงมาเนี่ยนะ
ตกกลางคืนนี่ก็เท่
เราต้องให้มันตกเข้ามาตรงประมาณนี้ นะให้มาตรงนี้แต่อย่า
แต่ไม่เป็นลำนะ
อย่าเอออย่าให้มันชนกันอย่างนี้ อ่าต้องให้มันเอียงนิดหนึ่ง
อืม
หรือมันเป็นเลขแปด
เนี่ยเป็นดวงดวงเลขแปดสองอย่างนี้
อ่าเหมือนเหมือนทะแยงอย่างนี้
อย่างนี้อ่า
เออเนี่ยใช้ได้
ใช้ได้ อยากเข้าบ้านแล้วอยากดู
เออ นี่เดี๋ยวเอากุญแจเขากลับบ้านไปด้วย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่ะเข้ามาในบ้าน
อ่าเข้ามาเจอแล้วเคส
ก็มีโซนกวน
ยุคเก้า
เออยุคเก้าทันสมัยมาก
นี่
แล้วก็มีโซนกวน
นี่ อันนี้คือถูกต้องนะ
ถูกต้อง
แปดเก้าเก้าใหญ่กว่าแปดสีม่วงเก้าสีแดง
เออ เออ
คือดีอ่ะคือดี
อ่ะตอนนี้ก็เคสทั่วๆไปตกแต่งเป็นเก้ามังกรนะมีเหรียญตรงเหรียญจีนก็ว่ากันไป
อ่ะ อืม
เคสหน้าประตู
สะอาดสะอ้าน
สวยงาม นะมีช้าง ถึงจะเล็กไปหน่อยตามขนาดบ้านนะ
อืมอืม
อ่าแล้วก็อันนี้นี่น่ารักมากนี่ตั้งใจทำ อันนี้คือ เทพเจ้าฉายเซิน
เทพเจ้า สายเซิน
นะเนี่ยซ้ายขวาของประตู
อือฮึ
อ่ามีไฟด้วยเน้นให้เด่น
ค่ะ อืม
นะนี่มันละเอียดมากนะเขาสูงเขากลัวเห็นเงา เขาเลยติดสติกเกอร์ฝ้าไว้
ต้องยอมรับนะว่าเขาเก็บรายละเอียดก็จริงๆแล้วอ่ะอย่างที่บอกนะว่ากระจกเงาเนี่ยคือถ้ามันสะท้อนที่ไหน
เออ อืม เออ
มันก็ส่งผลไม่ดีใช่ไหมเขาก็เลยคิด
ส่งผล ใช่ คิดเออ
เป็นรายละเอียดจนบางทีเออเนี่ย
แต่อันนี้ป๋าบอกเขาว่าจริงๆมันไม่ต้องแล้วเพราะว่าเรามีแสงเรามีแสงตัดแล้ว
เพราะว่ามันใช้ไฟแล้ว
มันก็จะลบความเป็นอัปมงคลของกระจก
นี่เคยเจอลูกศิษย์รายหนึ่งป๋าเขาใช้โคมไฟเหวินช่างสีเขียวอ่ะอย่างที่ท่านอาจารย์ใช้แต่ว่าตัวตัวฐานโคมอ่ะ
เออ เออ เออ
มันจะเป็นสีออกทองทอง
เงาวาว
เงานิดนึง
เออ
ไม่ยอมใช้แล้วก็หาไม่ได้สักทีจนทุกวันนี้เพราะว่ากลัวว่าเป็นเงาวาวแบบนั้นแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีความเป็นไฟอ่ะ
เออ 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 เออมันก็ลบแล้วก็กดลงมา
ที่สว่างอยู่แล้วแล้วต้องเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกต้องไหมมันก็จะกลบไอ้ความเงาตรงนั้นอ่ะ
เออ ใช่ ใช่หรือไม่ก็ทำให้มันมันดำดำนิดหนึ่งเอาสีดำไปพ่น
อืม อืม ขูดขูดเอาทำแบบว่า
เออเออ สีเทาอ่ะแบบ
เออใช่ใช่นิดเดียวใช่
พ่นให้มันด้านๆเออนะมันก็มีเดี๋ยวนี้มันมีวิธีทำเยอะแยะแหละ
อืมอืมอืม
นี่แล้วก็เคสนะน่ารักมากสิบสองราศีครบ
อืมฮึ
นะนี่ นะนี่
นี่เขามีโซเชียลนะกีตาร์กีตาร์กีเครื่องดนตรงเครื่องดนตรีอ่ะเห็นเจ้าบ้านแวบๆเห็นไหมอ่ะเห็นเจ้าบ้านแวบๆนี
เออ เอ้ย่นี่นี่เท้าเทพเจ้าเราเคยสอนแล้วเท้าแมงมุม
นี่หาหาน้อยมากนะที่จะได้มาครอบครองแบบนี้เพราะว่าถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะบางคนเขาก็ไม่มี
อืม เนี่ยทีนี้ทีนี้ถ้ามีอย่างนี้นะเอาวางอย่างนี้เลย
อืม
รับปะทะเลย
รับเลยนะเอาหน้าประตูป่าเลื่อนให้เขาเลยนะถ้าอย่างนั้น
เออรับเลย เออแก้แก้แก้อัปมงคลเลยนี่อย่างเงี้ยอ่ะ
อ่าอ่า อ่ะ
อ่าเนี่ยเอาด้านด้านข้าง
ค่ะ อืม
มีอะไรเคลียร์ออก
ไหนขอทำท่าดิ
มีอะไรเคลียร์ออก
เออ
เออ
เหมือนเล่นบอล
เหมือนเล่นบอล
มา อ่าต่อกันไป
<coughs> อ่ะ อ่ะแล้วน่ารักอีกอย่างหนึ่งคือเอาห้องน้ำห้องครัวอยู่นอกบ้าน
อืม
นี่ความตั้งใจนะพื้นที่มัน
ก่อนที่จะผ่านไปก่อนเขามีมุมเสนอนี่บ้านเขาเนี่ยคือมีลักษณะคือเล็กแค่นี้เองนะ
อ่ะเออนี่นี่ แล้ว อันนี้ทิศเสือพอดี
อ่ะ
เอ็น อี
เอ็น อี สาม
เออนี่ที่เราคุยกัน
ก็คือใช้ภูเขาที่เรียกว่าภูเขาทอง
ภูเขานี่คุ้นๆเออภูเขาทอง
แล้วเลือกตอนสีทองอย่างนี้ด้วยนะ
เออคุณ
ก็คือไปถ่ายที่บ้านภูเขาเนี่ย
สวยนะ
ตรงเนินมังกรนั่นแหละ
เออนี่มีนี่กำลังมีดอก
เขาติดน่ะป๋า
ดอกดอกดอกธงโพ
เขาใส่ใจในรายละเอียด
ต้นยางเนี่ยต้นไม้เนี่ยต้นไม้ที่อาจารย์บอกว่าจะมีต้นไม้เด่นประจำ
ใช่ใช่
อันนี้คือต้นไม้เด่นประจำล็อบบี้
รู้ไหมว่าต้นนั้นน่ะมีอายุน่าจะเป็นร้อยปีได้แล้วมั้งเราเคยไปยืนอยู่ข้างใต้อะจำได้ป่ะ
เออ ใช่ใช่ต้นยาง
อืม ก็นี่สามารถทำกันได้ทุกบ้านนะใครที่กำลังดูอยู่ก็ต้องไปถ่ายรูปเอามุมที่ตัวเองชอบที่บ้านภูเขา
อ่า จริงป๋าอยากอยากให้ถ่ายเองไม่ไม่คือบางทีซื้อเข้ามาเรื่องง่าย
ถูกต้อง ไปก๊อปแบบเออ
นะ
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าถ่ายเนี่ยเวลาเราจำจำความรู้สึกที่เราเลือกเลือกโมเมนต์แบบนี้แล้วเราก็จำอารมณ์
อืม จ้ะ เท่ากับคุณได้เอาพลังจากบ้านภูเขามาไว้ที่บ้านคุณ
เออ ฉะนั้นเวลาทุกครั้งที่เราเห็น
อือฮึ
มันก็จะเตือนเราว่า เฮ้ยเราเคยไปเว้ยอารมณ์มันเป็นแบบนี้เว้ยเนี่ยมันจะได้อารมณ์มากกว่า
ใช่ ใช่อืม อืม
สมมติถ้าเราไปซื้อภาพมามันก็เป็นภาพแห้งๆ
อืมอืมอืมนะ
อืม
เออรวยนะ
นี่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 น่ารักไหม
น่ารัก
อันนี้ตอนนี้โตยัง
นี่เพิ่งเมื่อปีใหม่
ปีใหม่ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้อยู่ข้างบนเก้าเดือน
เออเพิ่งปีใหม่ที่ผ่านมานี่เองนี่
ปีใหม่นี้ตอนนี้ เอออันนี้ก็
อันนี้เท่ากับสองเดือน
โอ้นี่สองเดือนเที่ยวแล้ว
ใช่เที่ยวแล้ว
ไปรับพลัง
อ่า ปลูกฝังไว้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ
เออนะ <coughs> อืม
มา
อ่ะ
ทีนี้
น่ารักหมดเลย
ก็เห็นป๋าบอกว่าจะพาไปดูครัว
เออ
กับห้องน้ำเอาเมื่อกี้ป๋าช่วยวางเท้าเท้าแมงมุมเป็นปะทะด้านหน้าให้นะ
เออเพราะว่า เอาย้ายย้ายให้ละ เออเออ
นะวางให้ตรงโน้น
เออ
อ่า
อ่ะมา
อ่าเปิดประตูหลัง
เปิดมาปั๊บนี่
เนื่องจากที่เขาน้อยเขาก็เลยใช้บานสไลด์
ใช่แล้วมันเป็นทาวน์เหมือนทาวน์โฮมที่พี่พี่บอกเป็นบ้านแฝดใช่ไหม
อ่า อืม
มันก็เลยมี space หลังบ้าน ที่ชนกับรั้วเพื่อนบ้าน
อืม ค่ะ
เออทีนี้เขาก็เลยทำให้มันโล่งโดยการที่ทำเป็นกันศาสตร์และให้มีแสง
อืม
ตัวนี้ก็ไม่ได้กั้นให้มีลมผ่าน เนี่ยฟีลลิ่งแบบนี้ถึงถึงในในในทางกายภาพมันไม่สามารถเดินได้รอบแต่ทันทีที่เราออกมาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกได้ทันทีว่าเราอยู่นอกบ้าน
ก็นี่ไงถึงเขาถึงบอกว่า
เพราะมันมีความร้อนมันมีแดดมันมีแสงใช่ไหม
เออ เนี่ยเขาเขาทำฮวงจุ้ยด้วยความเข้าใจไง
เออ เออแล้วก็อันนี้คือห้องน้ำเล็กๆไม่ต้องใหญ่
อ่ะ ค่ะ สะอาดสะอ้านเห็นป่ะ
อ่า
อืมเนี่ย
นะอาบน้ำได้มีชักโครกพอแล้ว
เออ
เมตรแปดสิบ
อืม
นะก็สบายๆ
อืม
นะบ้านมันเล็กตามมินิมอลนะ แล้วก็นี่ครัวก็เล็กๆมินิมอลเหมือนกัน
อ่าก็เหมือนกันมีอากาศตัดผ่านแสงตัดผ่าน
อ่า อ่ามีเตาถึงเตาก่อนด้วยนะ
เออ
แล้วก็
อันนี้เขาทำตามพื้นฐานเลยอ่ะ
เออแล้วก็ถึงซิงค์นี่มีเขียงขวางไว้ด้วย
เออก็กลัวกลัวไงนี่เคสนี้นะคะถ้าเตากับซิงค์น้ำอยู่ใกล้กัน
โอ้โห นี่ เตากับซิงค์มันใกล้กันก็เอาเขียงไปวาง
เดี๋ยวน้ำมันจะปะทะไฟเลยเอาไม้มาวาง
จริงๆมันต้องเป็นเขียงที่ไม่ได้ใช้นะตั้งไว้อย่างนี้
เออเดี๋ยวเขียงเขียงที่เอามาตั้งนี้ไม่ได้ใช้ใช่ป่ะ
ใช้
ใช้เหรอ
เออ
ถ้าที่ถูกต้องต้องเป็นเขียงที่ไม่ได้ใช้เลยเอามาเพื่อเคสนี้โดยเฉพาะ
เขียงที่ไม่ได้ใช้ แล้วแล้วตั้งไว้แบบนี้ตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้
เออแล้วตั้งไว้งั้น
เออ นะ
เออเดี๋ยวปรับปรุง
เออแล้วอันนี้อันที่ใช้ก็ส่วนใช้ไป
เออไม่เอามาไม่เอามาไว้รวมกัน
อืมแล้วก็ หม้อข้าวไอ้ถังเก็บข้าว
นี่
เนี่ยมีหลายถังนะ
เชื่อว่าใส่เคสแน่นอนไม่ว่าจะเหรียญ
อืม เออ
เหรียญจีนอะไรก็ว่าไปเอ้ยเดี๋ยวถามหน่อยบ้านนี้ตู้เย็นอยู่ไหนเนี่ย
อ่า
โอ้ยน่ารัก
สงสัย
นี่สงสัยเป็นไงเราหาตู้เย็นไม่เจอ
อยู่นอกบ้าน
เออเหตุที่เราไม่ให้ตู้เย็นนะตั้งวางตัดขวางพลัง
เออ
ทั้งทางประตูทางเข้าทั้งทางที่จะไปตำแหน่ง
เออ
มงคลโต๊ะอาหาร
นี่ตู้เย็นแอบซ่อนตรงนี้เองตรงนี้เป็นซักล้างนะครับ
อืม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 
เห็นไหมอ่าเป็นที่เก็บของนะ
อ่านี่ไงดีมาก
เนี่ยตู้เย็น โอ้โห
มาเลยซ่อนให้เป็นที่ที่เดินแทบสุดท้ายหาตู้เย็นไม่เจอแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชอบ
โอ้ยมีเบียร์สิงห์ด้วย
<laughs> เข้าพรรษา นี่ที่สำคัญตาโตชอบเพราะว่าหลายๆบ้านเนี่ยเขาชอบตากผ้าไว้หน้าบ้าน
เออ เออ
แล้วเนี่ยเขาก็เลยบังไม่ให้เห็นเราก็เลยไม่เห็นเวลาที่เขาตากผ้าเลยไงป๋า
ใช่แล้วก็เล็กน้อยนะแล้วก็มีต้นไม้บังเนี่ยความเข้าใจคือก็นอกจากทำอันนี้แล้วใช่ไหมบังแล้วใช่ไหมก็มีต้นไม้บัง
อืม เออ
เออมันก็ทำให้จากข้างนอกมองไม่เห็นแต่ว่ามันต้องอยู่ที่
ใช่
เราต้องใส่ใจดูแลมันด้วยนะไม่งั้นมันก็จะตายแล้วก็จะมีเครื่องกรองกรองน้ำมีอะไรเรียบร้อยหมดเลย
อืมอืมอืม อืม อืม
ก็ดีงามนะ ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วทำสีดูดิตัดสีเสือมัน
โอเค
นะ
อืม
เรียบๆเนี่ยกลืนไปกันหมดเลยนะแล้วดูไม่ ไม่ไม่รู้
บ้านนี้ให้คะแนนความเป็นลูกศิษย์
เออเออสิบเลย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 สร้างแล้ว
กี่คะแนน ให้สิบเอ็ดคะแนน
เออสิบเอ็ดคะแนน
โอเค
นะ
จัดไป
เออ
ก็ดีมากนะวันนี้เป็นเคสกรณีศึกษานุ่นเจ้าบ้านแอบยืนอยู่ข้างๆไหนๆก็เห็นแล้ว
เออ หลายหลายคนก็บ่นว่าเฮ้ยมีแต่ไม่ดี
อืม
เนี่ยก็ให้ดูว่า
เจอดีบ้างแล้วไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นบ้านใหญ่โตอย่างที่บางคนโอดควร
เวลาเข้าใจ เออ
เออใช้แบบนี้
เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าอย่างนี้เนี่ย สมมุตินะถ้าแก้แบบนี้แล้วนะแล้วยิ่งมีแซกีด้วยนะโอ้โหมันก็จะยิ่งทำให้การรั่วไหลของพลังมันลดลงทีนี้แทนเราทำมาร้อยหนึ่งแทนที่จะไปเอาไปอุดรูรั่วสักห้าสิบมันก็ได้ใช้เต็มที่ไงนะ
อืม ค่ะ
อ่ะเอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งวันนี้ก็ลากันตโตไปก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เลยครับ